Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันดีกว่าว่า Shenhe Ayaka ตู้กาชาครึ่งหลังของ patch สามจุดห้า เนี่ย เปิดตัวไหนดีนะครับ วงเล็บน่าเปิดมากกว่าตู้ตอนนี้เยอะเลยนะฮะคลิปนี้มีคำตอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันพร้อมกันเลยนะฮะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้ และฝากผู้สนับสนุนเราเอาไว้ก่อนสักครู่เดียวนะครับ ขอแนะนำ Richmanshop ร้านเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน เติมเพชร Genshin Impact ง่ายๆ โปรโมชั่นเพียบราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเข้าเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop dot com ชำระง่ายได้หลายช่องทางผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน โอ้พระเจ้ารอช้าไม่ได้แล้ว และยังเติมเกมอื่นๆได้อีกมากมาย และบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot หรือ Steam รวมถึงบัตรไลฟ์สไตล์เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richmanshop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ก่อนอื่นขอบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ใช่การเปรียบเทียบความเก่งของตัวละครแต่อย่างใดนะครับ แต่เราจะมาพูดเพื่อให้ข้อมูลให้คนที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะเปิดตัวไหนดีนะครับ สมมุติว่าถ้าเลือกได้ตัวเดียว เพราะแน่นอน สอง ตัวนี้เนี่ยเล่นคู่กันได้ดีสุดๆนะครับ ถ้ามีงบและอวย Ayaka หรืออวย Shenhe เนี่ยเปิดทั้งคู่ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้สมมุติใครเป็นสายฟรีเปิดได้ตัวเดียวเนี่ยก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ แน่นอนว่าสองตัวละครนี้เป็นตัวละครที่แตกต่างกัน Shenhe เป็น support ธาตุน้ำแข็งที่ดีที่สุดในเกมนะฮะแน่นอนนะเพราะมีตัวเดียวนะ ส่วน Ayaka ก็เป็น main ดี พี เอส ธาตุน้ำแข็งที่สำหรับผมเนี่ยดีที่สุดในเกมเช่นกันนะครับ จริง main ดี พี เอส ธาตุน้ำแข็งเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งตัวนะ แต่ผมเนี่ยส่วนตัวคือชอบ Ayaka มากที่สุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าใครที่ลังเลว่าเปิดตัวไหนดี ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วก็คอมเมนต์มาบอกได้ว่าคุณเลือกตัวไหน หรือมีตัวไหนในใจอยู่แล้วนะครับ เริ่มกันที่ Shenhe นะครับ Shenhe เป็นตัวละครที่ถูกออกแบบมาเพื่อ support ธาตุน้ำแข็งโดยเฉพาะนะครับ และสามารถ buff กายภาพได้ด้วยนิดหน่อย Shenhe จะแตกต่างจากตัวละคร support เฉพาะทางของธาตุอื่นๆ อย่างเช่นธาตุหินก็คือมีโกโดเนอะธาตุสายฟ้าตัวนี้ก็จะมีคุโจซาระซึ่งจะเป็นตัวละครสี่ดาวที่พูดมานะครับ และพูดถึงสองตัวนี้เนี่ยกว่าจะ support ได้แบบโหดจริงๆ ก็ต้องเป็น ซี หก ก่อนคือโอ้โหปลดกลุ่มดาวไปไกลเลยนะครับ แต่ Shenhe เนื่องจากเป็นตัวละคร support ธาตุน้ำแข็ง ห้า ดาวนะครับ เพราะฉะนั้นแค่ ซี ศูนย์ ก็สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่แล้วนะครับ ซึ่งเอาจริง ห้า ดาว ซี ศูนย์ เนี่ยหาง่ายกว่า สี่ ดาว ซี หก นะครับ จุดเด่นหลักๆของ Shenhe เนี่ยก็อยู่ที่ skill ธาตุที่มีชื่อว่า Spring Spirit Summoning นะครับ เป็นหัวใจหลักในการ buff ของ Shenhe เลยก็ว่าได้นะครับ การทำงานของมันก็คือทุกครั้งที่เรากด skill ธาตุจะได้ stack ที่มีชื่อว่า Icy Quill สูงสุดอยู่ที่ เจ็ด ครั้ง และข้อเสียของมันเนี่ยก็คือไอ้เจ็ดครั้งเนี่ยมันจะ buff damage ธาตุน้ำแข็งให้แรงขึ้นใช่ไหมซึ่งมันแรงขึ้นมากนะครับตาม Attack เปอร์เซ็นต์ของ Shenhe นะ ทีนี้เวลาเราตีมอนเนี่ยถ้าสมมติเราตีมอนพร้อมกัน สอง ตัว มันจะไม่ได้คิดแยกเป็นคนละตัว แต่มอนทั้งสองตัวนั้นน่ะมันจะใช้ stack ร่วมกันนะครับ ซึ่งสมมุติเรามีเจ็ด stack ตีโดนมอนสองตัวพร้อมกัน มันจะไม่ได้เหลือ หก มันจะไม่ได้คิดเป็นครั้งนะ แต่มันจะเหลือ ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งมอนเยอะเนี่ย stack ที่เราได้มาเนี่ย buff มันจะหมดไปเร็วมากๆเลยนะ ซึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งในข้อเสียหลักๆของ Shenhe คือ เอาง่ายๆคือ Shenhe เนี่ยสู้กับมอนเดี่ยวเก่งกว่า สู้กับมอนที่เป็นบอสอะไรเงี้ย ก็ buff ตัวเนี้ยจะอยู่นานกว่านั่นเองนะ ซึ่งการปั้น Shenhe เนี่ยก็ไม่ยากด้วยความที่ buff ตัวเนี้ยมันคิดตาม Attack ของ Shenhe แบบ pure ๆเลย เพราะฉะนั้น Artifact ทุกชิ้นเนี่ยก็ยัดเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ไปได้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามถึงจะแม้จะมีข้อจำกัดในการใช้นิดหน่อยในเรื่องของ stack ที่ว่าไป skill ธาตุ Shenhe เนี่ยก็ยังโหดมากอยู่ดีนะครับตัวละครหลังจากที่ได้ buff Icy Q ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนเนี่ย damage ธาตุน้ำแข็งที่เขาทำเนี่ยจะแรงขึ้นแบบมากๆนะไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยยกตัวอย่าง Ayaka ถ้าไม่ได้ buff Icy Q อาจจะอยู่ที่หลักพันแต่ถ้าได้ buff นี้เนี่ยจะตีขึ้นหลักหมื่นได้ทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเพิ่ม damage ตัวละครธาตุน้ำแข็งได้อย่างมหาศาลมากๆช่วงที่ Shenhe ออกมาใหม่ๆเนี่ยชงหยุนเนี่ยเอามา combo กับตัวอะไรก็เล่นได้นะถ้ามี buff Shenhe นะครับและ Elemental Burst ของ Shenhe เนี่ยก็ดีมากๆเช่นกันเป็น damage น้ำแข็งต่อเนื่องป้ายธาตุต่อเนื่องและลดต้านทานน้ำแข็งมอนเพิ่มเติมอีกด้วยนะโอ้โหไม่ธรรมดาจัดและไม่เพียงเท่านั้นครับ skill ที่ดีอีกอย่างหนึ่งของ Shenhe คือ skill passive ครับที่เมื่อเราใช้ Elemental Burst แล้วเนี่ยตัวละครที่อยู่ในวงจะได้รับโบนัสธาตุน้ำแข็ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหทั้ง buff แบบบวกไปจาก Icy Q ทั้งลดต้านมอนทั้ง buff ธาตุน้ำแข็งให้เพื่อนอีกคือเกิดมาเพื่อ sup Ayaka จริงๆนะแต่ก็ล้อเล่นนะตัว damage ธาตุน้ำแข็งในเกมนี้นอกจาก Ayaka ยังมีตัวหนึ่งก็คือการยูนั่นเองแต่การยูเนี่ยก็สำหรับผมส่วนตัวคือเล่นกับ Shenhe ยากกว่านิดนึงนะฮะทีมที่เล่นด้วยกันกับ Shenhe ได้ดีเนี่ยแน่นอนต้องเป็นทีมที่ประกอบด้วยตัวละคร damage หลักธาตุน้ำแข็งก็คือ Ayaka นะครับส่วนตัวเลยทีมที่ผมชอบเล่นมากๆก็คือ Ayaka Shenhe Kokomi และก็ Kazuha นะครับก็คือ Kokomi เนี่ยเป็นตัว heal ตัวแปะน้ำทำปฏิกิริยาแช่แข็งในตัวเดียวกัน Kazuha เนี่ยก็จะ buff damage ธาตุน้ำแข็งแบบแรงๆคู่กับ Shenhe ไปอีก Shenhe Kazuha เนี่ยรับบทบาทตัว buff สองตัวคู่ไปเลยเพราะเรามี Kokomi อยู่แล้วนะทำให้ Ayaka ตี้นี้เนี่ยโดนอวยแบบ full option สุดๆนะฮะบอกเลยทุกวันเนี่ยผมเล่นตี้นี้ตลอดนะเวลาเล่น Ayaka นะแล้วก็ทางเลือกที่สองก็คือเล่นกับการยูเนอะทีมนี้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนจาก Ayaka เป็นการยูแค่นั้นเลยก็เป็นที่เหลือเป็นเหมือนเดิมได้หมดเลยนะและอ้าวถ้าไม่มี Ayaka หรือถ้าไม่มี Kokomi หรือถ้าไม่มี Kazuha ทำยังไงจริงหลักการเล่น Shenhe ง่ายมากคือก็คือขอแค่มีตัวน้ำแข็งเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งก็เล่นได้แล้วนะครับจริงๆเนี่ยมีสามน้ำแข็งก็ได้เพราะเวลา Shenhe กด Icy Q เนี่ยไอตัว buff stack เนี่ยจะติดให้กับทุกตัวในตี้นะเพราะฉะนั้นจริงๆเล่นสามน้ำแข็งสี่น้ำแข็งสามารถเป็นไปได้เช่นกันเนาะอย่างเช่นนะ Ayaka Shenhe โรซาเลีย Kokomi อะไรเงี้ยก็โหดเหมือนกันคือตัวน้ำแข็งในส่วนใหญ่มันจะเล่นกับตัวน้ำโหดเพราะว่าจะใช้ Artifact Blizzard Slayer ที่บวก crit rate เวลาศัตรูติดติด freeze นะฮะเพราะฉะนั้นตัวธาตุน้ำเนี่ยก็เลยน่าต้องยืนพื้นอย่างน้อยหนึ่งตัวซึ่ง Kokomi เนี่ยก็เป็นตัวแบบในอุดมคติเนื่องจากมัน heal ได้ด้วยทำให้ไม่ต้องเสียสล็อตที่เป็นตัว heal เพิ่มนะหรือถ้าเราใช้ตัวน้ำที่ heal ไม่ได้อย่างเช่น Mona อะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้ตัวน้ำแข็งที่ heal ได้เช่นดีโอนาได้ถึงอัตราการทำ damage จะเบาลงก็ตามแต่ดีโอนาที่ buff ด้วย Shenhe เนี่ยก็จะดูแรงขึ้นพอสมควรเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นสำหรับ Shenhe เนี่ยก็อย่างที่เห็นไม่ได้เล่นคู่กับตัวละครได้เยอะเท่าไหร่นะเอาจริงก็แค่ Ayaka การยูสองตัวเท่านั้นเองนะทีมที่เล่นได้อาจจะน้อยไปนิดนึงนะเพราะว่าธาตุน้ำแข็งช่วงนี้เนี่ยก็ยังไม่เด่นเท่าไหร่ด้วยเพราะเล่นกับธาตุไม้ไม่ได้นะครับแต่ในอนาคตเนี่ยก็แน่นอนจะต้องมีตัวละครน้ำแข็งโหดๆออกมาต่อจากนี้แน่นอนนะครับซึ่งถ้าตัวละครนั้นออกมาก็มีความเป็นไปได้ที่ Shenhe เนี่ยจะเป็น support หุ้นขึ้นก็คือเทพอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อวยเจ๊ Shenhe นะเพราะความสวยสง่าของเจ๊แกอยู่แล้วนะส่วนตัวผมชอบสไตล์นี้มากเลยแบบสวยสง่านะครับหรือใครที่เป็น main ธาตุน้ำแข็งอยู่แล้วนะครับหรือคุณมี Ayaka การยูอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถกด Shenhe มาได้แบบไม่ต้องเสียดายเลยนะครับแค่ ซี ศูนย์ เนี่ยก็คุ้มมากแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมาต่อกันที่อีกตัวหนึ่งนะก็คือ Ayaka นั่นเองนะฮะมาอวย Ayaka กันต่อดีกว่านะครับตัวละคร main ธาตุน้ำแข็งที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้สำหรับผมเลยนะถึงตอนนี้อย่างที่พูดไปนะตัวละครธาตุน้ำแข็งเนี่ยถูกลดบทบาทลงอย่างมากเพราะการมาของธาตุไม้และธาตุน้ำแข็งเนี่ยทำปฏิกิริยาใดๆกับธาตุไม้ ไม่ได้เลยนะน่าเศร้ามาก อย่างไรก็ตาม Ayaka ก็ยังเป็นตัวละครที่ดีมากๆอยู่ดีนะครับ skill ส่วนที่ทำ damage ได้มากที่สุดของ Ayaka อยู่ที่ Elemental Burst นะครับหรือการปล่อยพายุน้ำแข็งแบบโคตรแรงนะครับซูเมสุ Ayaka นี่แรงมากนะครับและการมุดดินเครื่องแข็งของ Ayaka เนี่ยทำให้ Ayaka เป็นตัวที่นอกจากจะแรงแล้วเนี่ยยังสะดวกด้วยนะครับเป็นตัวละครที่ผมชอบในการเอามาเดินสำรวจมากที่สุดแล้วเพราะเราสามารถมุดดินแล้วก็ตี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 กดคลิกรัวๆหรือชาร์จตีแล้วเราก็สามารถได้ฟาร์มมอนแล้วโดยที่เราไม่ต้องมานั่งกด E รอ cooldown หรือไม่ต้องมานั่งเก็บพลังงานเพื่อกด Q นั่นเองนะและ Ayaka เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆแล้วตั้งแต่ ซี ศูนย์ เป็นตัวละครห้าดาวตัว damage หลักที่ไม่จำเป็นต้องเปิดกลุ่มดาวเลยแม้แต่กลุ่มดาวเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมนิดหน่อยก็สามารถเข้าถึงได้นะครับอย่างที่เรารู้กันว่าบางตัวละครเนี่ยก็จะเก่งหรือเล่นได้จริงๆเนี่ยจำเป็นต้องปลดกลุ่มดาวอย่างเช่นฮูเต๋าเนี่ยที่อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องมี ซี หนึ่ง ซะหน่อยถ้าอยากจะเล่นให้สะดวกนะครับอย่างไรเด่นเนี่ยถ้าอยากจะแรงจริงอ่ะก็ต้องปลด ซี สอง วงเล็บแรงจริงคุ้มนะฮะ <laughs> อย่างไรก็ตาม Ayaka เนี่ยไม่จำเป็นต้องปลดอะไรเลยนะ damage ก็มากเพียงพอแล้วนะครับที่จะพาคุณผ่าน content ยากๆในเกมนี้ได้นะครับวงเล็บวงเล็บอีกแล้วถ้าเกิด abyss มันอวยท่าน้ำแข็งสักนิดนึงนะคือบาง abyss เล่นมามอนบินลอยได้ไปมานี่ Ayaka ฉันเล่นไม่ออกเลยนะนอกจาก Elemental Burst ที่แรงมากแล้วเนี่ยการโจมตีปกติและชาร์จโจมตีของ Ayaka ก็โหดมากเช่นกันนะครับรัศมีการชาร์จโจมตีของ Ayaka เนี่ยเป็นอะไรที่กว้างมากๆไม่ได้ดูเหมือนไอตัวเอฟเฟกต์ดาบที่ออกมาเลยนะจริงๆมันค่อนข้างสูงมากครับและหลังจากเรากด skill E แล้วเนี่ยได้ damage มอนรอบๆแล้วเนี่ยก็ยังทำให้การโจมตีปกติกับชาร์จโจมตีแรงขึ้นด้วยนะครับโอ้สุดจริงตัวนี้นะทีมที่ Ayaka เล่นได้เนี่ยแน่นอนก็ต้องเป็นทีมแช่แข็งเนอะเพราะ Ayaka เนี่ยใช้ Artifact สี่ Missile Slayer คุ้มที่สุดแล้วนะครับที่จะได้ crit rate เพิ่มแบบมหาศาลนะครับทีมที่ดีที่สุดของ Ayaka เนี่ยสำหรับผมมีสองทีมนะหนึ่งก็คือ Ayaka Shenhe Kokomi Kazuha ที่ได้ว่าไปแล้วกับอีกทีมหนึ่งก็คือ Ayaka Mona Kazuha และดิโอนานะครับถามว่าทำไมต้องสองน้ำแข็งเพราะมันจะได้สั่นพองเนอะสั่นพองธาตุน้ำแข็งเนี่ยสามารถเพิ่ม crit rate ได้อีกนะครับจริงๆ Ayaka Mona Kazuha ดิโอนาเนี่ยถ้าจะ burst แบบ burst แรงๆแบบช็อตเดียว burst บอสอย่างเงี้ยมันจะแรงกว่าเนอะเพราะ Mona หลังจากกด burst ของเขาอะแล้ว Ayaka สลับมากด burst ต่อเนี่ยมัน buff พายุ Ayaka แทบจะเต็มเวลาเลยโอ้โหมันมันไปสุดเลยส่วน Shenhe เนี่ย damage อาจจะไม่ได้แบบทะลุประดอดแต่ว่ามันจะอยู่ยั้งยืนยงมากกว่านะเพราะเพราะ Shenhe เนี่ยทั้ง E ทั้ง Q เนี่ยก็สามารถ buff Ayaka ได้หมดเลยนะครับทีม Ayaka สายฟรีเนี่ยที่ไม่ต้องจัดเต็มแบบนั้นเนี่ยก็มีหลากหลายนะครับหลากหลายก็ Shenhe อีกนะเพราะ Ayaka เนี่ยจริงๆไปกับใครก็ได้นะอย่างเช่น Ayaka เคยะเพื่อมาเอาสัมพอน้ำแข็งเนอะแล้วก็บาบาร่าไปแปะน้ำแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็เล่นเป็นตัวละครหลักก็ได้ทเวอร์เดอร์ธาตุลมก็ได้นะครับหรือเป็น Ayaka ดิโอนาซูโครส Xingqiu อะไรเงี้ยคือยืนพื้นที่ประมาณสักสองน้ำแข็งหนึ่งน้ำแล้วก็อีกหนึ่งธาตุเนี่ยเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ธาตุอื่นๆที่มันจะมาป่วนให้น้ำแข็งมอนแตกส่วนใหญ่เป็นธาตุลมอ่ะเนอะก็คือจะได้หมดเลยนะ Ayaka โรซาเลียอะไรเงี้ย Ayaka โรซาเลียก็คู่กันดีมากเนอะแล้วก็ตัวน้ำตัวหนึ่ง Xingqiu บาบาร่า Mona ตัวไหนก็ได้ที่มีแล้วก็ตัวลมก็ซูโครสทเวลเลอร์ตัวไหนก็ได้ที่มีนะครับนอกจากนั้น Ayaka เนี่ยยังมีอาวุธสี่ดาวสายฟรี ที่ดีที่สุดใส่ด้วยก็คือดาบอเมโนมานะครับอาวุธที่เราสามารถไปหาแปลนได้จากการทำ quest ซึ่งเรามีคลิปที่สอนวิธีทำ quest หาแปลนอาวุธดาบนี้ด้วยนะพิเศษมากนะดาบนี้เนี่ยก็เป็นดาบที่เอฟเฟกต์คือทุกครั้งที่ใช้ skill ธาตุเราจะได้ stack มาหนึ่งอันสูงสุดสามอันหลังจากเราใช้ Elemental Burst ไปเนี่ยเราก็จะได้ฟื้นพลังงานให้เรานั่นเองนะครับคือตัวดาบเนี่ยออฟบวก attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็ฟื้นพลังงานได้ค่อนข้างดีซึ่งก็เป็นอะไรที่ Ayaka ชอบมากเพราะอย่างที่บอกไป damage หลักของ Ayaka มาจาก Elemental Burst นั่นเองนะฮะ Artifact เซตน้ำแข็งของ Ayaka ทุกวันนี้เนี่ยยังสามารถเอา Artifact เซตอื่นไปปั่นเพื่อแลกได้ด้วย ซึ่งนั่นทำให้การฟาร์มสมมุติใครที่เพิ่งเพิ่งเปิด Ayaka ใน patch นี้เนี่ยทำให้การฟาร์ม artifact ง่ายขึ้นนะเราสามารถไปลงดันแบบดันน้ำแข็งรัวๆนะรัวๆรัวๆแล้วก็เอาเศษที่ได้มาเนี่ยอาจจะออฟลองไม่ดีหรือผิดเซตได้เซตน้ำมาเนี่ยเอามาปั่นเป็นเซตน้ำแข็งต่อนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ย Ayaka เป็นตัวละครที่เหมาะกับ ไอ ดี ทุกประเภทนะครับสายฟรีสายเติมจริงจังไม่จริงจังยกเว้นไม่ได้อวยแค่นั้นเลยอ่ะเพราะฉะนั้นก็โดยรวมๆแล้วเนี่ยก็เปิดเถอะนะครับผมคิดว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบดีที่สุดในเกมแล้วนะที่ที่เป็นตัว damage หลักด้วยนะครับผมพูดไปแล้วสองตัวนะครับทีนี้ถ้ามา วี เอส กันเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องความคุ้มค่าเนี่ยสำหรับผมแน่นอนว่า Ayaka คุ้มกว่านะครับ Ayaka ไปได้หลากหลายกว่า Shenhe เนี่ยไม่มี Ayaka แทบไม่ได้แต่ Ayaka เนี่ยไม่มี Shenhe ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสายฟรีงบน้อยฟันธงว่า Ayaka คุ้มกว่านะครับวงเล็บถ้ายังไม่มีนะแต่ทีนี้ถ้าเป็นสายฟรีงบน้อยที่มี Ayaka แล้วหรือคุณอวย Shenhe ก็สามารถเปิด Shenhe ได้เช่นกันนะครับถ้าเป็นสายที่งบเยอะหน่อยเปิดสองตัวคู่กันไปเลยนะครับไม่ต้องลังเลนะฟินมากๆแน่นอนนะครับหมายเหตุท้ายคลิปอีกทางเลือกหนึ่งนะก็คือการเปิด Ayaka บวกกับอาวุธประจำตัวนะครับส่วนตัวเนี่ยถ้าให้ผมเลือกระหว่าง Ayaka กับ Shenhe หรือ Ayaka กับดาบมิสปลิเตอร์เนี่ยถ้าเลือกได้โดยที่ไม่หลุด rate นะผมเลือก Ayaka กับดาบนะครับผมคิดว่าดาบเนี่ยมิสปลิเตอร์เนี่ยก็เป็นดาบที่มันออกแบบมาโอ้โหมันมันดีเกินอะแล้วมันเข้ากับ Ayaka ดีมากด้วยความที่ออฟบวก crit damage ด้วยบวก damage ธาตุด้วยนะครับและ damage นะต่างกับดาบสี่ดาวพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นอีก choice หนึ่งนะสำหรับสายมีงบแล้วกันเนอะแต่ถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยก็เอาจริงเก็บไปเปิดตัวดีกว่านะครับผมสรุปอีกทีอีกทีท้ายคลิปนะครับก็คือเล่นคู่กันดีที่สุดนะครับเอาไปแพ็คคู่เลยนะครับนั่นแหละก็คือคำตอบของ lakoi และทุกคนคิดไงกันบ้างเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนก็หวังว่าจะได้คำตอบกันนะฮะก็ขอให้ไม่หลุด rate ได้ตัวที่ต้องการและอย่าลืมถ้าไม่อยากหลุด rate เนี่ยใช้เพชรจาก Richmanshop ดูนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ